จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการวิเคราะห์ตัวอย่างแล้วก็สปอยละครเรื่องโซ่เวรีใน EP ที่ 12 ที่กำลังจะได้ดูกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าซึ่งเนื้อหาที่พูดในคลิปนี้นะครับผมเป็นการสปอยนะถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยนะครับสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้นะครับผมแต่สำหรับคนที่อยากฟังไปฟังกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะไปพูดถึงใน EP ที่ 12 เดี๋ยวผมขอย้อนไปพูดถึงใน EP ที่ 11 ก่อนละกันว่าเขาเนี่ยทิ้งท้ายอะไรกันให้เราเนี่ยได้ดูบ้างนะครับไตรทศนะครับผมเขาเนี่ยไม่พอใจนะที่ปรมินทร์เนี่ยบอกให้เรื่องงานแต่งงานนะครับผมหยุดพักไปก่อนเพราะตอนนี้เนี่ยโปรเจกต์ในบริษัทเนี่ยสำคัญกว่านะครับและโปรเจกต์นี้นะครับผมได้ปรินทร์นะครับเข้ามาเป็นผู้ดูแลทำให้ไตรทศนะครับผมยิ่งไม่พอใจเข้าไปใหญ่แล้วก็มาโวยวายกับปรมิตาครับและเอาความลับที่ปรมิตาท้องเนี่ยมาขู่เธอว่าความลับของคุณเนี่ยมันกำลังจะโตขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เขาทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นะครับเขาไม่รู้เลยว่าปรินเนี่ยกำลังแอบฟังเขาอยู่ด้านนอกนะครับจนมีพนักงานคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาทักปรินนะครับบอกว่าคุณปรินต้องการอะไรหรือเปล่าทำให้ปรมิตาแล้วก็ไตรทศเนี่ยได้ยินนะครับซึ่งสิ่งที่ปรินได้ยินเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนักนะครับผมแต่เขาเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้นหลังจากที่เกริกพลเนี่ยเอาเรื่องที่ปรินเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทของปรมิตานะครับไปบอกกับชนาทิตเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับชัดชัยนะครับพวกเขาเนี่ยเลยวางแผนว่าจะให้บริษัท The Emperor นะครับคิดว่าส่งปรินเนี่ยเข้าไปล้วงความลับเลยพยายามทำให้ปรมิตานะครับผมเข้าใจผิดว่าปรินเนี่ยเข้ามาใกล้ชิดเพื่อหลอกเอาข้อมูลจาก The Emperor ในวันที่ปรินนะครับนัดเจอกับชัดชัยปรมิตาเนี่ยตามปรินไปนะครับจนได้เจอว่าปรินแอบนัดเจอกับชัดชัยครับปรมิตาเนี่ยพากวินาไปด้วยและเข้าไปประจันหน้านะครับผมกับชัดชัยและก็ปรินชัดชัยเนี่ยเลยแกล้งพูดให้ปรมิตาเนี่ยได้ยินว่าอ้าวปรินจะพาคุณปรมิตามาด้วยก็ไม่บอกจะได้เปิดแชมเปญฉลองกันทีเดียวเลยว่าเราเนี่ยได้ร่วมงานกันแล้วซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับปรมิตามากเลยนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยเข้าใจว่าปรินเข้ามาในบริษัทเนี่ยเพื่อต้องการที่จะมาขโมยข้อมูลเท่านั้นในขณะที่ปรินนะครับตามพยายามที่จะอธิบายให้ปรมิตาฟังแต่ปรมิตาเนี่ยเสียใจนะครับผมและไม่ยอมฟังอะไรทั้งนั้นเธอเนี่ยพยายามจะขับรถออกไปแต่ปรินเนี่ยมายืนขวางหน้ารถเอาไว้ปรมิตาเนี่ยจึงจงใจที่จะขับรถพุ่งชนปรินเพื่อให้ปรินเนี่ยหลบไปนะครับและปรินเนี่ยเมื่อเห็นว่าปรมิตาเนี่ยไม่ยอมเบรกเลยเขาเลยกระโดดหลบรถได้ทันนะครับฝั่งของไตรทศครับความลับและความเลวของไตรทศเนี่ยก็เริ่มปิดไม่อยู่แล้ววันหนึ่งครับไตรทศเนี่ยถูกจับได้ว่าโกงบริษัทและเกริกพลนะครับเมื่อเห็นว่าไตรทศเนี่ยถูกจับได้ ก็คิดว่าไตรทศเนี่ยไม่มีประโยชน์กับเขาอีกแล้วหาเงินให้เขาเนี่ยไม่ได้อีกแล้วนะครับเกิกพลเนี่ยจึงตัดสินใจทิ้งไตรทศนะครับไปหาผู้ชายคนใหม่ทันทีถึงไตรทศนะครับจะพยายามล้างเกิกพลไว้อย่างไรนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลครับเพราะเกิกพลเนี่ยไม่ได้รักไตรทศที่ตัวแต่รักที่เงินของไตรทศนั่นเองทำให้ไตรทศเนี่ยเสียใจมากนะครับผมแล้วก็แค้นใจเกิกพลมากเช่นกันไตรทศนะครับบุกไปยิงปรมิตาซึ่งในขณะเดียวกันนะครับผมปรมิตาเนี่ยก็อยู่กับปรินนะครับไตรทศเนี่ยบอกว่าที่ชีวิตของเขาต้องเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะปรมิตานะครับเขาก็เลยหยิบปืนนะครับผมขึ้นมายิงปรมิตาแต่ปรินเข้ามาขวางเอาไว้นะครับนอกจากที่ไตรทศเนี่ยจะบุกมาแก้แค้นปรมิตาแล้วเขายังต้องการที่จะไปแก้แค้นเกริกพลต่อด้วยนะครับหลังจากที่ปรินนะครับผมถูกยิงเขาก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลครับแต่กระสุนเนี่ยไม่ได้โดนจุดสำคัญนะครับผมโดนถากๆที่แขนของปรินนะครับทำให้ปรินเนี่ยไม่เป็นอะไรมากปรมิตานะครับพาเด็กๆเนี่ยมาเยี่ยมปรินนะครับที่โรงพยาบาลทำให้ปรินเนี่ยใช้โอกาสนี้นะอ้อนปรมิตานะครับผมให้อยู่ดูแลเขาหลังจากที่ปรินนะครับออกจากโรงพยาบาลเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยทำให้เขากับปรมิตาได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะครับและความสัมพันธ์ของปรินและปรมิตาจะเป็นอย่างไรติดตามชมในโซ่เวรี EP ที่ 12 ครับถ้าเนื้อหาตรงไหนที่ผมพูดไปไม่ตรงกับที่ออกอากาศก็ต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ